โอ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันอะ เออ ทะเลทรายอย่างนั้นเหรอ จะบอกว่าเครื่องบินของเราตก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ใน modpack ครับอีฮีนะครับผม ขอโทษที่หายไปนานกับการ cast เกมนะครับ เล่นเกม Minecraft นี่แหละนะครับ เอาล่ะครับผม เดี๋ยว part นี้เนี่ยจะพาทุกคนมาเล่น modpack นะที่มีชื่อว่า อะไร modpack มันชื่อว่าอะไรวะ Forever อะไรสักอย่าง Stranded นั่นแหละฮะ ซึ่งแน่นอนครับผมเป็น modpack เอาชีวิตรอดแน่นอนนะฮะเอาละยังไงผมก็ตัดขาดจากเอาชีวิตรอดไม่ได้ อุ้ยอุ้ยโอเคฮะ quest complete แล้วนะครับ ที่จริงผมเคยเล่นแล้วรอบหนึ่งนะครับ ลองมาทดสอบนะครับมาโอเคฮะ อันนี้คือสีเขียวนะครับ มันคืออะไรสักอย่าง น่าจะเป็น quest นะครับ กดที่ quest Basic Survival <laughs> มันจะมีอะไรให้กูเนี่ย โอเคฮะ ต่อไปให้อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ มีนะเมนูพวกนี้ใช่ไหมแล้วกดเคลมไปอู้ชิบ เสียงอะไรอ่ะ เสียงระเบิดอ่ะ ไม่เอานะ ตกใจหมดนะ อย่าให้กูระเบิดนะนะฮะโอเคฮะ เราทำอะไรวะ gathering เหรอ gathering sapling เหรอ surprise surprise เหรอหรือว่าน่าเป็นแบบ ของเริ่มต้นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไป เอาชีวิตรอดด้านนอกกันนะซึ่งแน่นอนว่า modpack นี้นะครับ mod เยอะมากนะครับ กว่าผมจะเข้าเกมได้นี่คือ โคตรอภินิหารนะครับ เพราะว่าเครื่องกากครับ นะฮะ เอาล่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรา เอาไม้ก่อน นะครับ เราต้องทุกอย่างฮะ มันต้องเริ่ม ต้นจากไม้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องตัดไม้ก่อนในจังหวะนี้นะครับ ก็คือแบบว่านะ มันก็ไม่ค่อยเยอะไม่มากอะไร คือผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย ผมไปดูคนอื่นเล่นมาแล้วก็แบบเออ มันน่าสนใจว่ะ ก็เลยลองมาเล่น ตอนแรกว่าจะเล่น SkyFlax แต่ ไม่รู้ทุกคนจะชอบหรือเปล่า ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่น SkyFlax เดี๋ยวผมเล่นจบซีรีส์นี้ผมจะไปเล่น SkyFlax ต่อ โอเคนะ เอาละเราทำโต๊ะ craft ต่อฮะ เดี๋ยวเราดู quest ก่อนฮะว่า quest เขาให้เราทำอะไร อันนี้เนี่ยเขาให้ทำพวก crafting station ทำพวกโต๊ะคงโต๊ะ craft อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคฮะ crafting station ครับผม เราดู mod คนอื่นมานะครับ เราก็ต้องรู้วิธีทำนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในตัวยานก่อน นะครับ แล้วก็ต่อไปทำอะไรวะ แป๊บหนึ่งฮะ ผมดูก่อน มี crafting station pattern shade tool station stencil table เหรอแล้วก็ part builder เราเริ่มอันที่น่าจะดูง่ายๆที่สุดก็คือ อะไรวะ builder ใช่ อันนี้เขาเรียกว่า part builder ใช่ไหมแบบนึงผมลืมเปลี่ยนภาษา build B L U E B L ไม่ใช่ U E นั่นมัน blue build I L U I L นี่ build station Build ใช่ part builder นะครับอ่านชื่อไม่ค่อยถูกสักที <laughs> กำโอเคเขาให้ทำ plank planter นะครับ ซึ่งวิธีทำก็จะใช้เป็นไม้ 2 อันแล้วก็ stick โอเค ไม้ 2 อันแล้วก็ stick stick 2นะครับ โอเค แล้วก็ไม้ อย่างนี้ ถูกปะตึบตึบแล้วก็ได้ 4 อัน สวย จากนั้นก็ทำอะไรต่อวะ แป๊บหนึ่งดูก่อนฮะ จากนี้แล้วก็ไม้ โอเค แล้วใช้ oak wood ด้วย โตหรือยัง แป๊บหนึ่ง มี sapling drop ลงมาไหม อันนี้คือกล่อง อะไรวะเนี่ย เกลือเกลือทั้งนั้น โอเค <laughs> อะไรวะเนี่ย วันแรกกูก็จะแห้งอย่างนี้ไม่ได้นะ ตายแน่นะครับวันแรก part แรกก็จะตายอย่างนี้ไม่ได้นะ เราเล่นในโหมดอะไรเนี่ย ผมอยากรู้จังเลย โหมดoption โหมด hard โอเค กูเข้าใจแล้ว กูอยู่ในโหมด hard กูตาย กูตายแน่ๆก็คือแบบว่า mod นี้น่าจะมีความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ นั่นแหละ ผมอยากเล่นไง อันนี้ผมจะมาบ่นไปเรื่อยๆยาวๆเลยครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะคุยอะไร นั่นแหละประเด็น <laughs> ก็ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่ามันใกล้จะปิดเทอมแล้วก็ครูสั่งงานเยอะมาก แล้วก็ใกล้สอบแล้วด้วยนะก็ทุกคนก็น่าจะรู้ปัจจัยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วก็ท้อด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> ตายแล้ว แต่ผมก็ live stream อยู่ในแฟนเพจนะผมทุกคนไปดูได้ที่แฟนเพจ section นะครับผมผมไลฟ์อยู่ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์อะถ้า3วันเนี้ยถ้าผมว่างผมก็จะไลฟ์แต่ถ้าเผลอๆจันทร์ถึงศุกร์ผมว่างอีกผมก็ไลฟ์นะไลฟ์อยู่แล้วนะครับ มันเป็นเหมือนเป็นอาชีพเสริมของผมอะนะ โอเค ผมดูก่อนว่ามันมี quest อะไรให้ผมทำบ้างทำ part builder ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเอาไปว่าทำ part builder นะครับ เรามีไม้นี้เนี่ย part builder 1อันจัดไป จากนั้นทำอะไรต่อวะ อุ้ยกำ part builder stencil table เดี๋ยวแป๊บนึงนะ stencil โอเค ใช้ไม้ธรรมดาแล้วก็ใช้นี่เหมือนเดิม โอเค ไม้ธรรมดาปึ๊บ โอเค เราได้แล้ว ต่อไปเราอะไรต่อ tool station tool station tool station tool นะฮะ tool แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกด e tool station นะครับ T W O L เราต้องทำ tool นี่ฮะ อ๋อ นี่ไง ทำโต๊ะ craft แล้วก็ โอเค ทำโต๊ะ craft แล้วก็อันนี้อันหนึ่งโต๊ะ craft ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางอย่างนี้ แล้วก็ได้มา โอเค อันสุดท้ายคืออะไร Pattern เหรอ pattern chest นะครับ เป็น pattern chest pattern Plan ไม่ใช่ plan เขียนไงวะ พราอ๋อนี่นี่ปะพาร์เชสนี่วะพาร์เชสเอ๊ะแต่อันนี้มันอ่านว่าอะไรนะ pattern ไม่ใช่ผมเขียนผิด pan pat pattern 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 นี่ไงเจอละแล้วก็อันนี้ล้อมรอบแล้วก็ blank pattern back blank เหรอ back pattern โอเค ก็คือใช้ไม้รอบๆนี่ครับ พอไหมเนี่ยไม่น่าพอแป๊บนึงครับเพิ่มก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงกลางสวยฮะได้แล้วสวยงามมากนะครับโอเคน่าจะใกล้มืดแล้ว วางฮะ quest สำเร็จพอสมควร นี่ไงคือดีมาก ผมว่าตอนคืนมันต้องอันตรายแน่ๆแหละแล้วเราแบบเราต้องฟาร์มไม้ถูกไหม เราต้องฟาร์มไม้ตลอดเพราะว่าจุดเริ่มต้นของเราคือต้องเริ่มจากไม้เดี๋ยว ผมยังทำไม่เสร็จเดี๋ยว ทำนี่ก่อน slab ปึ๊บทำ slab สัก24 อันจะพอไหมเดี๋ยวผมจะทำที่แบบ ก็คือแบบว่าเราจะเดินจากตรงนี้ใช่ไหมเดินมาจากตรงนี้ ผมกลัวไง มันเดินผ่านได้ไหมไม่ได้ด้วยโอเคมันเพราะว่าตอนกลางคืนมันจะมี monster ถูกป่ะ monster นะครับซึ่งมันอันตรายนะครับเราอยู่ในโหมด hard ด้วยนะครับแล้วหัวใจเรามีแค่4หลอดอ่อนแอมากๆตอนนี้นะครับถ้าเกิดโดนตีก็คือตายนะ เอาล่ะผมต้องฟาร์มไม้ถูกป่ะซึ่งผมก็ต้องทำอาณาเขตไว้เพื่อแบบกันไม่ให้มันพวกมันเข้ามานะครับ ไม้ตรงนี้เราก็ขยับเข้าไปข้างในก็ได้ ขอขยับเข้ามาข้างในหน่อยเอาละแค่นี้ก็น่าจะโอเคเดี๋ยวเราทำเพิ่มก่อนไม้ไม่น่าพอฟึบ ปึ๊บปึ๊บ30 อันมันต้องพอแล้วล่ะจังหวะนี้ต้องพอบ้างแล้วแหละเอาละ แล้วก็1 1 2 3 4โอเคผมชอบความให้มันเท่ากัน <laughs> มันถ้าเกิดมันไม่เท่ากันแล้วมันรู้สึกขัดขัดหูขัดตาไม่รู้ใครเป็นบ้างไม่รู้หรือเปล่า โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอใช่มันน่าจะพอแหละแต่ตอนเนี้ย มา ไม้ไม่พอเฮ้ยเรามีทรายเจอทรายด้วยทุกคน เป็นทรายที่ แผ่นเป็นแผ่นทราย
น่ารักตะมุตะมินะครับ
นี่สวยงามดูหล่อเท่มาทันทีเดียว ตรงนั้นยังปิดไม่เสร็จแป๊บหนึ่งโอเคอีกสักอันหนึ่งพร้อมฮะ เอาละ ปิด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 ตรงนี้เราต้องเดินมาปิดให้เรียบร้อย กัน monster นะครับเอ๊ะคิดว่ามัน monster มันจะลอดข้างล่างมาได้ไหมเนี่ย นะมันจะลอดข้างล่างมาได้ไหมผมกลัวจังเลย ขอละอย่าลอดข้างล่างมาก็แล้วกันนะ มึงมากูโกรธปะบอกตรง ตัวว่างนี้ไม่มีอะไรฮะกดเคลมไปฟับ ต่อไปฮะ The very basic ทำอุปกรณ์พวกนี้ใช่ปะ แล้วก็อะไรเนี่ย dust เหรอ40 อัน โอเคเราทำ hammer กับ crook นะครับแล้วก็ scythe มันอ่านว่าอะไรวะ oak save เหรอ oak เสียบ oak เสียบ <laughs> อ่านว่าอะไรของมันวะไม่รู้
Sieve.
ตะแกรง
เราทำ hammer ก่อนก็แล้วกัน hammer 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 นี่โอเค hammer ไม้ ถ้าเป็น stick 3อันแล้วก็อะไรวะ โอ๊กเหรอใช้ stick แล้วก็ นี่แหละแล้วก็ทำเจ้านี้ ยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ทำอย่างนี้ อันสุดท้ายผมทำให้เป็นฮะมันคืออะไรวะมันคือ oak scythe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  S E I ไม่ใช่ S I E save อันนี้โอเค มี stick 2ไม้โอ๊กนะครับ ขาดอะไรเนี่ยอ๋อขาด stick อะแบบ monster เสียงที่มันน่ากลัวจริงๆนะฮะ ได้ยินเสียงแม่มดด้วยตายแล้ว โอเค เราทำ oak scythe นี่อย่างงี้นะฮะแล้วเราก็ ทำ dust 40 อัน dust ทั้งหมด40 อันนะครับ เดี๋ยวมันเก็บของข้างบนก่อน แป๊บนึงนะ ทำดาบก่อนชิปเป่งแล้ว ทำดาบ มีเปิดประตูอัตโนมัติด้วยขอบใจ เฮ้ย มันจะขึ้นไปข้างบนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยมาไงอะ โอ้โหเฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนได้นี่หว่าชิบหายแล้ว โอ้โหชิบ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 โอ้โหเวรแล้วผมอะโอ้โหเจ็บมาก โอ้โห มันขึ้นมาข้างบนได้ลืม แป๊บหนึ่งนะโอเคผมหนีก่อน มันขึ้นมาข้างบนได้ด้วย แล้วตีทีละ2หลอดด้วยประเด็นมาเดี๋ยวผมเข้านี่ก่อน อึ๊บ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 ชิปมา ชิปและ monster ผมปีนหลังคาได้ด้วยแฮะประเด็น เอาละผมทำไงดีแล้วเนี่ย โอเคตรงนี้มีไม้มีกล่องด้วยขออนุญาตเอากล่องนะ จะฟาร์มไม้ยังไงดีให้เราปลอดภัยดีวะเพราะ monster มันปีนหลังคาได้ด้วยอะ เวละ แค่นี้ก็ดูว่า monster เยอะมากแล้วเอาไงดีวะเนี่ย ชีพ เราไปหาอะไรทำก่อนดีกว่า โอเคเราไปทำ dust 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 อุ้ย stick หมดไม้หมดแล้วด้วย โอเคฮะปักนี้ปึ๊บ มา โอเค มันต้องขึ้นหลังคาผมมาแน่ๆเลย ผมกลัวมันจะขึ้นหลังคาผมมานี่ประเด็นอะ รู้สึกว่ามันอยู่บนหลังคาผม มันนี่อยู่หลังผมตัวหนึ่งฮะ น่ากลัว ผมอยากขุดไปด้านล่างมากเลยเอ้ยผมขุดด้านล่างลงไปด้านล่างได้ไหมเฮ้ยได้เว้ย เฮ้ยได้สุดยอดเดี๋ยวผมขุดก่อนนะฮะ เขาต้องใช้ dust เท่าไหร่40 อันถูกป่ะ ไปขุดต่อฮะขุดตอนนี้แซะยาแล้วฮะ ทั้งหมดใช้40อัน มา ยาวๆครับจังหวะนี้ เอ้ยคืนแรกผมจะรอดไหมเนี่ยกลัวจะไปรอดจริงเลยถ้าไม่รอดนี่ผมแบบ ไม่ตายได้บ่ขอละไม่ตายขอคืนแรกยังไม่ตายนะโอเคฮะ40อันครบแล้ว กดเคลมไป ได้ดินมาเพิ่มด้วยต่อไปฮะทำ oak barrel ครับก็คือถังหมักไม้โอ๊กนะฮะเราก็จะได้อะไรมาเนี่ยได้1หัวใจมาเพิ่มแล้วก็ dirt นะครับอีก5อัน โอเคโอเคเราต้องทำ oak barrel ครับผม oak barrel นะครับทำยังไงเอ่ย พิมพ์แป๊บ แน่นอนฮะ Google ช่วยได้ครับ OAK oak barrel ผมชื่อมันเขียนยังไงอ่านได้แต่จำไม่ได้ว่ามันเขียนยังไงนะครับเอ้ยนั่นแหละบาเรลโอเค ใช้ slab 1แล้วก็ไม้6อัน slab 1ไม้6อัน slab 1ไม้ไม่มี เช้า ไม้ไม่มี ให้ผมด้วย ไม้ไม่มีให้ผมด้วยประเด็นอะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ผมเอาไงดีวะผมตอนเนี้ย monster รู้สึกว่าอยู่บนหลังคาผมนะฮะ ผมต้องทำอะไรสักอย่างละผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ อยู่ใต้ดินก็ไม่ได้ด้วยมีทรายเต็มบ้านยังไงดีวะเอาไงดีวะผมยังไม่อยากตายด้วยประเด็น เอาละ ผมคิดหนักแล้วตอนนี้ รอเช้ารอให้มันเช้านะครับ ใกล้เช้าหรือยัง ผมว่ามันต้องใกล้เช้าแล้วบ้างแหละ ให้ monster มันไม่เกิดเพิ่มถึงมันจะโดนแดดไปได้ถึงโดนแดดแล้วมันไม่ตายก็เถอะขออนุญาตตัดไปตอนเช้าเลยก็แล้วกันนะฮะ
1 hour later.
แสงสว่างนี่มันอะไรกัน แสงสว่างนี่มันอะไรกัน <laughs> จะเช้าแล้วพี่เอ้ยมึงตายแน่มึงตายแน่ โอ้เยอะจังวะ สวัสดีโอ้เยอะมากเลยอะ ฟันผมอยากได้นั่นนะสวอมที่มันแปลว่า หนอนซึ่งเราไม่มีหนอนฮะหาหนอนไม่ได้เลยหาหนอนยากมากตอนนี้ อยากได้หนอนจัง จะมีพายุไหมเนี่ยผมกลัวมันจะมีพายุจังเลย ว่าในนี้มันมีพายุด้วยทุกคน ชิปเป่งแล้วพายุมาอะไรวันนี้เนี่ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ เนี่ย มันจะมีพายุด้วยนะซึ่งมันน่ากลัวมากนะครับเอาละเราทำบาเรลให้เราเสร็จดีกว่าฟึบอีก2อันสวยฮะเรียบร้อยบาเรล4อัน แปะไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ตึ๊ด นี่โอเค แล้วก็ไอ้นี่เราก็เก็บน้ำมานะครับ มันเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง เดี๋ยวขอทิ้งพวกนี้ไปก่อนเอาละดื่มน้ำนี้ยัง แต่ยังไม่มีอาหารเลยอะเราต้อง save ตัวก่อน เอาละทำ quest อะไรอีก ต้องต่ออะไรอีก Dirty Water Bottle เหรอเอ้ยอะไรวะหวานถูกไหมเนี่ย Dirty Water Bottle Dirty อ่ะใช้ดินเหรอ ใช้ดินทำไอ้นี่น่ะเหรอ ทำน้ำอะเหรอ โอเค ใช่ไหม มันอ่านว่าอะไร water water เป็นน้ำเหรอ น้ำจากอันนี้เหรอ ไม่ก็ทำอันนี้แล้วนี่หว่า เห็นไหมก็ทำแล้วอะ มันเหลืออะไรอีกอะ Dirt bottle ต้องดื่มด้วยใช่ไหม ดื่มด้วย แป๊บหนึ่งผมยังไม่กระหายน้ำ ตอนนี้ยังไม่กระหาย เอาเป็นว่า ระหว่างรอให้มันเช้าแล้วก็ทำเป็นห้องกว้างๆไปเลยก็แล้วกัน ทุกคนดูฮะโอ้ย ทำ dirt เสร็จแล้วเรียบร้อย ได้ dirt 1อัน เขาให้ทำ dirt กี่อันอะ ทั้งหมด4อันถูกป่ะ4อัน ฟืบฟืบ ฟืบอ้าวหมด หมด เวรกรรม แต่ monster ตอนนี้เกิดเยอะมาก ทุกคนดูใน map สีแดงเถือกเลยเว้ย โอเค ดาบพังเฉยเฮ้ยเรามีหัวด้วย อ่ะ ประจาน นี่หัวพวกมึง <laughs> จำไว้ หัวเพื่อนของพวกเจ้าเองแหละ นะ เจ้าก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะมันคือหัวของเพื่อนเจ้านะ เอาละมากูฟาร์มต่อแล้วกัน เอ้ย พายุมาอีกแล้วเหรอ อย่านะอย่าเพิ่งมานะ ขอละ พายุอย่าเพิ่งมา ไม่มาคือดีมากนะ พายุอย่าเพิ่งมา เอาเป็นว่าเราค่อยหา part หน้ากันละกันเนาะว่า เดี๋ยวผมจะไปศึกษาเพิ่มก่อนว่า part หน้ามันจะมีหนอนไหม นะ ต้องดูหนอน ต้องหาหนอน เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันหาหนอนยังไง แต่ผมว่า part หน้ามันต้อง ผมจะไปศึกษาก่อนว่า หนอนหาจากไหนนะครับ โอเคครับผมถ้าชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นซีรีส์ครั้งแรกนะฮะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมลองมาอัดเอาชีวิตรอดแบบนี้นะครับ ก็ เขินๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเล่น modpack มาก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอฟาร์มไม้แล้วก็ ทำอะไรบลาๆอะไรหลายอย่างนะครับเอาละเจอกันใหม่ part หน้าวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย